สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องวิธีเลือกซื้อเนื้อสัตว์ที่ถูกสุขลักษณะในการประกอบอาหารกันค่ะ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ วิธีการเลือกซื้อกุ้ง หัวกุ้งจะติดแน่นกับลำตัว ตาและเปลือกใส ครีบและหางต้องไม่เป็นสีชมพูและไม่มีกลิ่นค่ะ วิธีการเลือกซื้อปู ปูจะต้องเนื้อแข็ง ใช้นิ้วกดตรงท้องแล้วไม่บุ๋ม ดมแล้วไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นการเลือกซื้อปลาหมึก ตาหมึกต้องใส ไม่ขุ่น หัวและลำตัวของหมึกต้องติดแน่นกัน ไม่หลุดรุ่ย เนื้อต้องแน่นและไม่เละเช่นกันค่ะ การเลือกซื้อเนื้อปลานะคะ ตาปลาจะต้องใส เหงือกมีสีแดงสด เกล็ดปลาเป็นเงา ใต้ท้องไม่แตก ไม่มีกลิ่น กดตัวปลาแล้วจะไม่บุ๋มค่ะ ต่อมาจะเป็นการเลือกซื้อเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ เมื่อกดแล้วไม่มีรอยบุ๋มลึก ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าค่ะ การเลือกซื้อเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่จะแน่น ไม่ซีด ไม่มีรอยจ้ำเขียว และไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ สุดท้ายนะคะ จะเป็นการเลือกซื้อเนื้อวัว เนื้อวัวจะต้องมีสีแดงสด ไม่ซีด สีมันจะต้องเป็นสีขาว กดแล้วไม่มีรอยบุ๋ม และไม่มีกลิ่นค่ะ เนื้อสัตว์ทั้งหมดที่กล่าวมา ไม่ควรซื้อเนื้อสัตว์ที่ไม่ทราบแหล่งที่มา รวมทั้งอาจมีวิธีการฆ่าและแปรรูปที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งยังไม่ผ่านการตรวจสอบจากพนักงานตรวจโรคสัตว์ รวมถึงไม่ซื้อเนื้อสัตว์ที่ราคาถูกเกินไป อาจเพราะเป็นเนื้อที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือเป็นเนื้อจากสัตว์ที่ป่วยหรือตายจากโรคที่ไม่ได้รับการตรวจสอบค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ